สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า วันนี้นะครับอยู่ผมน็อตเลอค่านะครับผม อ่า วันนี้นะครับผมจะมานะครับ แก้ปัญหานะครับ Messenger ไม่เด้งนะครับ ข้อความไม่เข้าเลย มีคนอื่นโทรมาแล้ว ไม่ได้ยินเสียง ไม่แจ้งเตือน ทำยังไงนะครับ อ่า ให้เราเข้ามาที่แอป Messenger เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออัดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะดูกันนะครับ หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ มาหน้าจอนะครับ อ่ะครับ หน้าจอก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ นี่เห็นไหม หน้าจอก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ผมอัดแล้วนะครับ อ่ะ ก็วิธีหลักๆเนี่ย มันจะมีวิธีแก้นะครับ เวลาคุณเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ย ข้อความ Messenger เนี่ยไม่เข้านะครับ อ่ะ เราจะแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อลืมเปิด Chat Head เครื่อง Android ไม่รองรับนะครับ เราจะแก้ไขง่ายๆเลยนะครับผม อ่ะ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ยทำการเลื่อนหาไปที่คำว่าการแจ้งเตือนนะครับ ไปที่การแจ้งเตือนเลยนะครับ แล้วเขาเนี่ยจะทำการมาที่เป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนหาแอปนะครับ อ่ะ ให้เราเลื่อนหาแอปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนหานะครับผม เลื่อนหาแอป Messenger อยู่ไหนนี่ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะครับผม อ้าวอยู่ไหนนี่ พอดีแอปไม่มาแล้วนะครับ Messenger หาย อ้าวเกิดอะไรขึ้นนี่ มา ให้เราทำการไปที่แอปนะครับ ไปที่แอปบอกผิดครับ ขอโทษครับ บอกผิดนะครับผม ไปที่แอปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ยทำการมาที่เอ่อ Messenger นะครับ นี่นะครับ Messenger นะครับ แล้วก็ทำการกดไปที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปล้างข้อมูลนะครับ หรือการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับ ให้เราไปล้างเลยนะครับ ส่วนวิธีต่อมาถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากล้างเอ่อ Messenger นะครับ ให้เราเนี่ยทำการคลิกไปที่การแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ทำการไปเปิดอันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เปิด Chat Head ด้วยนะครับผมไม่งั้นถ้าเราไม่เปิดปุ๊บเนี่ย ข้อความของเราอ่ะไม่เด้งแน่นอนนะครับอ่าขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับเวลาคนโทรเข้ามาไม่เด้งแน่นอนนะครับ ให้เราเปิดบริการต่อเนื่องเปิดทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปิด Chat Head ใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดไปเลย Story เปิดครับนี่การสายโทรเข้าเปิดเปิดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็การโทรเปิด แล้วก็ผู้ดูแลเปิดด้วยนะครับแล้วก็แชท อย่าลืมเปิดนะครับผมเวลาคุณเนี่ย เวลาคุณเนี่ยจะแชทเข้ามาไงแต่ข้อความไม่เด้งนะครับ อ่ะ แล้วก็การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับให้เราเข้าไปที่แอป Messenger นะครับผมนี่เราก็ตั้งค่าเรียบร้อยนะอย่าลืมไปตั้งค่าด้วยล่ะ นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวผมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ย เอ่อเข้า Messenger มันจะขึ้นว่าใช้งาน Chat Head อยู่เริ่มการสนทนา นะครับเดี๋ยวผมขอออกจากแอปไปนิดนึงนะครับ อ่ะเพื่อที่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวไปยืมโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาก่อนนะครับ อ่ะเมื่อกี้ผมไปมาแล้วนะครับ ให้เราทำการมาดูที่ Messenger นะครับ ถ้าเอ่อคุณผู้ชมแก้แล้วเนี่ยไม่หายนะครับอ่ะ เวลาท่านผู้ชมแก้แล้วเนี่ยไม่หายนะครับอ่ะ เราก็สามารถลบได้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ ก็ให้เราเข้ามาดู เพื่อนของเราที่เราส่งมานะครับมันก็จะขึ้นข้อความมาแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยส่งมาใช่ไหม และบางทีไม่เข้านะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบใหม่นะครับมา ลบออกเลยนะครับ มาแก้วิธีหลักๆนะครับผม ให้ไปที่การตั้งค่านะครับผมไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ แล้วก็ทำการไปที่แอปนะครับไปล้างแอป Messenger ให้หมดนะครับไม่งั้นเนี่ย ข้อความของเราเนี่ยอาจจะไม่เด้งนะครับไม่แจ้งเตือนเลย นะครับอันนี้สามารถทำได้นะครับอ่ะ ให้เราทำการไปล้างนะครับผม ไปล้าง Messenger นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปล้างที่เก็บข้อมูลนะครับล้างแบบนี้นะครับผม เมื่อล้างแบบนี้เสร็จนะครับให้เราเนี่ยทำการเข้ามาที่ Messenger นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Messenger นะครับ จากนั้นเราก็รอนะครับ รอติดตั้งภาษาไทยนะครับ แล้วก็ทำการเลือกบัญชีนะครับ ที่เราต้องที่เราเข้า Messenger บ่อยนะครับ ผมจะเลือกบัญชีนี้นะครับ ก็วิธีหลักๆมันก็แก้ได้ง่ายๆครับ อ่า Messenger นี้ก็ถือว่าแก้ได้ง่ายๆนะครับ บันทึกข้อมูล นะครับผม บันทึกข้อมูลเลย เปิดไม่ใช่ตอนนี้ นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ อ่า ไม่ผูก ก็เดี๋ยวผมจะเอายืมอีกเครื่องนึงมาให้ดูกันเลยนะครับ ยืมอีกเครื่องนึงมาให้ดูกันเลยนะครับผม นี่ครับ มันแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ นี่ มันแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ อ่ะ ถ้าใครขึ้นเหมือนผมมันก็จะแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมทำได้เลยนะครับ อ่ะก็ลองเอาไปทำกันดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่อง Not The Kai ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ